Round one fight
แปดเก้าสิบ
ไม่อร่อยอะ
แอปทำเหี้ยอะไร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tapttapp ค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวก่อนที่จะไปเที่ยวเขาใหญ่กับเพื่อนๆกันนะคะ ที่ไม่ได้ไปเที่ยวกันนานกว่ากี่ปี ตั้งแต่เรียนจบกี่ปีวะ ถึงเหรอ เราจบมาสิบปีเหรอ มันคือข้าวแจ่วไก่จริงหรือเปล่า มันเหมือนแบบราดซอสสิ
นี่มันเทอริยากิไม่ใช่เหรอ
เออ ของกันนี่ข้าวแจ่วไก่ปะ
ใช่นะ
กันนะกันกินของแทบไปอ่ะ
เอามันจะรู้ไหมล่ะครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อเซิร์ฟนะครับ
โสดเปล่า
โสด
ชื่อกันครับเป็นเพื่อนแท็บเหมือนกันโสดครับ
โสดแพ็คคู่ครับ
ครับโสด
วันนี้
ได้ เดี๋ยวได้โสดจริง เดี๋ยวได้โสด
เพื่อนกูยิง ad ได้นะ
เนี่ยค่ะ ไม่ยิงหรอก
ยิงหน้ามันแทนเลย
เพราะว่ายอดวิวฉันน่าจะออร์แกนิกจะไม่มีการปรุงแต่งใดๆทุกคนต้องรักฉันแล้วก็มาดูฉันที่ฉันเป็นฉันต้อง
เดี๋ยวพอถึงเวลามันเป็นช่วงที่ไม่มีใครดู
หรืออะไร
มึงก็ต้องมายิง ad เชื่อกู
ก็เดี๋ยวเพื่อนมึงยิงให้ฟรีไง
ไม่ฟรี
เดี๋ยวกูตีสนิทก่อนเพื่อนชื่ออะไร
ชื่อมิ้น
โอเคเหมือนผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงชื่อจีน
แล้วจีนทำอะไร
จีนเป็นเซลล์
โอเคงั้นเดี๋ยวกูตีสนิทมิ้นคนเดียวพอ
แต่เป็นเซลล์ในระดับแบบให้กับย่างเนยอ่ะ
เขาจะเอากูไปแบบจ้างกูไปโปรโมทอะไรเงี้ยไหม
ไม่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบริษัทย่างเนยเขาอยู่แล้วอ่ะ
โอเคถ้างั้นกูก็ไม่รู้จักจีน
อีดอก
กูจะรู้จักแต่มิ้นเท่านั้นโอเคปะ
เสร็จอีพิมพ์ไปแล้วอีพิมพ์ตีสนิทเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปขับรถต่ออีกสักประมาณสองชั่วโมงได้ก็จะถึงและนี่ก็คือประชากรที่ไปด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงเขาใหญ่กันแล้ว ก่อนถึงที่พักเราแอบมาแวะคาเฟ่จิบๆกันหน่อยนะคะ
ชื่อลูกค้าก็จะเป็นคุณ Tapttapp คุณแท็บดาว
คุณ Tapttapp ดาว TikTok ที่กำลังจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ไหนเขียนจริงหรือเปล่า เลิศอะไรอ่ะทารา ทารารีสอร์ทเหรอ ไม่ใช่ ก็คือเขาไม่ได้จ้างสปอนเซอร์ก็เลยพูดชื่อไม่ถูกนะคะ ถ้าอยากจะให้พูดชื่อให้ถูกก็จ้างรีวิวค่ะ แค่นั้นเอง ถ้าเป็นลูกค้านะคะ ที่น่ารักก็คือจะไม่พูดผิดเลย นี่ทุกคนจริงๆแก้วแบบเนี้ย มันไม่ต้องใช้หลอดก็ได้เว้ย มันมีนี่รูให้กระดก ลดขยะไปอีกหนึ่ง ก็คือเนี่ยมันกินอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้หลอด อืม นั่นดิ ไออีหวานหวานมาอยู่ข้างล่างหมดเลย แล้วกูจะกินไงวะ อืมของเธอลิปสติกก็จะหลุดเป็นรอยเป็นคราบแล้วนะ วิธีแก้ไม่ให้เลอะลิปสติกนะคะ ก็คือกิน
ดีๆไม่ทำหรอกมึง
ก็คือเกิดเรื่องตลอด
หาท
มันก็คือลิปสติกเลอะ
มึงไหนสีขาวของมึงอ่ะ
เออ มีเรื่องอยู่ว่านัดธีมเพื่อนด้วยทุกคน <laughs> นัดสีขาวดำ
เป็นไง
กูแต่งมางี้เลยจ้ะ ไม่ก็คือแต่งมาเป็นเพื่อนพลอยก็คือพลอยอ่ะย้ำในกรุ๊ป
ว่าใส่ลายดอก
ใช่ว่าพลอยจะใส่ลายดอกใครจะนัดธีมอะไรก็ช่างกูจะใส่ลายดอก
ไม่ได้ก็กูบอกว่ากูมีเสื้อลายดอกแล้วไง
เนี่ยแล้วไหนลายดอกมึง โอ้โห
มึงมันดอก อ๋อ มันดอกแถมเมื่อเช้าที่
ดอก
มันดอกแต่ว่าต้องดูดีๆของกูนี่ดอกเห็นชัดเลย
เรานั่งดูกันอยู่อ่ะ หมายถึงนิสัยนะ <laughs> อุ้ยส้มตำมาแล้ว
เอ้ย
ใครสั่งอ่ะ
กูเอง
ขึ้นมาว่ะ
ก็คือกูจะถ่ายไง
กูรู้งี้
ให้กูช่วยอ่ะ จริงกูก็คือรอคำนั้นอยู่แค่นั้นแหละ
อ่าไป
นี่ค่ะส้มตำ
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
มันคือส้มตำกุ้งสุกเอ้ยอะไรวะส้มตำกุ้งสดที่สั่งกุ้งสุกแล้วก็ไม่เผ็ดมาก
แค่นี้
เอออยากแดกปลาร้า
แต่ว่าไอ้แทบไม่กิน
จะแดกกุ้งสุกสดก็ไม่ได้นะ ต้องตามใจดาว TikTok ก่อนนะคะ
เรื่องมากนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย
ไม่เป็นคนง่ายๆกินอะไรก็ได้
ง่ายมากอืม ประมาณนั้น เสร็จยัง
นี่
กูจะได้กินข้าวของกู
ไม่ต้องกินหรอกมึงอ่ะถ่ายให้กูตลอดไป
มึงรู้ไหมว่าการฉีกน้ำตาลซองที่ถูกต้องต้องฉีกยังไง
รอกูถ่ายก่อนดิอ่ะ
มึงรู้ไหมว่าน้องฉีกยังไง
ยังไง
คนส่วนมากเขาจะฉีกตรงนี้ใช่ไหม
เออ
นี่
เหี้ย
จริงปะเนี่ย แล้วเป็นไงแล้วก็กระจายลงตัวมัน
จริง
จริงจริง
ไม่แล้วเขาจะทำขีดไว้ทำไมตรง
อ่ะมึงก็แกะอ่ะ
อ้าว
ก็วิธีถูกต้องแต่คนเขาใส่ก็ใส่ไปหมดเลยไง
ก็แล้วไม่งั้นเขาจะทำให้มันมันมีมีแบบเนี่ยร่องตรงนี้ทำไม
โอเคถ้ามึงไม่ทำก็ลงมึง
ก็คือมันเป็นวิถีของคนป่าเถื่อนไง เย้ในที่สุดก็ถึงแล้ว อันนี้คือบ้านที่เราจองมากับเพื่อนๆนะ ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อ อันนี้คือหารกันตกคนละคืนละไม่ถึงพัน ดูดิ ข้างหลังจะเป็นวิวแบบป่าเขา แต่เนี่ยมันไม่มีรั้วเลยเว้ย ใครอยากเข้ามา Party ก็เชิญซุ้มก่อกองไฟ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำป่อมแปม แล้วก็นี่ค่ะ บ้านสองชั้นค่ะ นี่ ก็คือจะเป็นมุมร้องคาราโอเกะ Party เฮ้ยมีไมค์ด้วยว่ะ นี่จ้าทุกคน ห้องนี้คือห้องครัวข้างในบ้าน มึงจองห้องนี้เหรอ
ไม่กูมึงไปดูห้องมันก่อนไหม
มึงอย่ามีพิรุธได้ปะอย่ามีพิรุธได้ปะ
มันเป็นไม่ได้นะเว้ยว่าเขาจะทำสระเนี่ย
จริง ไม่ก็อาจจะเป็นหลุมศพมึงก็ได้
อ่ะอีแดงวันนี้แหละ
<laughs> อันนี้ก็คือห้อง Double King Bedroom
สามสองสองสองอ่ะ
ห้าสี่สามสอง เอาบ้านบ้านเลขที่นะคะมีจะ
เปลี่ยนชุดแล้ว นี่ก็ได้เวลาเล่นน้ำแล้วค่ะทุกคน เพื่อนก็จัดแจงหามุมถ่ายรูปกันแบบไม่ไหว แต่เราก็คือแบบว่าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนใครเพื่อนแล้วก็กระโดดลงน้ำเลย ไปไป go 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 เออกล่องนั้นแหละ three two one น้องเต้นหน่อยนะโยโย่ แม่ครัวหัวป่า อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะ
พอดีอะพลอยตื่นตอนเช้า
นี่เนื้อสเต็กค่ะ ชิ้นนี้ดำไปนะ
มันถ่าน
แฮ่ การหั่นหมูให้อร่อย จะต้องใช้อีโต้จากการที่เป็นแม่ค้าหมูมาสิบปี
เฉียบ
แค่นี้แหละจบการแสดงวันนี้ อรุณสวัสดิ์คือไม่ต้องตกใจสภาพนะคะ
โอ้ยเหี้ยตื่นมาก็จับกล้องเลย
ตื่นแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราไปปลุกเพื่อนกันดีกว่าค่ะ จ้า ได้แล้วโอ้ย เพื่อนโป๊อยู่ปะ
กูไม่มีใครโป๊เพราะกูเรียบร้อยแล้ว
โอเค กูสินะที่ช้าที่สุด เมนูอาหารเช้าของเราก็ต้อง บอกเลยว่า เด็ด แล้วก็ อร่อย เมื่อคืนนอนไม่หลับก็เลยตื่นมาต้มมาม่ากินเอ้ยไม่ใช่มาม่าเอาใหม่ เมื่อคืนนอนไม่หลับแบบปวดท้องโรคกระเพาะใช่ป่ะก็เลยตื่นมาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ลำยอน ลำยอน
เรามาดูดีกว่า นี่นะคะ สุดยอด
เมนูนี้ชื่อว่า Noodle ยำยำชัมโบ
จะพูดชื่อย่อทำไม Appetizer ที่เวลาออกกำลังกายป่ะ
อันนั้นมันแอปพิอะไรวะ
โจบิไนเซอร์
โอเคไม่รู้ไม่ทันเว้ย
เดี๋ยวดีต่อต่อ
appetizer ที่เป็นแบบพวกแบบที่เขาเล่นกันในโทรศัพท์อะนะ
นั่นมันแอปพลิเคชัน
หรือว่าที่เป็นยี่ห้อวอดก้า อ้าวไม่ทันอีก
อะไรวะ
นั่นมันแอบสูลูท
อ๋อ นึกไม่ออก พอดีว่าใสๆไม่ทานสุราเมรัยค่ะ
หรือว่าที่คนเขาถามกันที่แท็บทำอยู่ตอนเนี้ย
อะไรวะ
แอปทำเหี้ยอะไร
ขอไปเอ้ยทำอะไรนะอย่าเทอย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
เชฟบ้าอะไรวะ
ไม่เท่หรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันหกเทอะเทได้ โอ้ ไส้กรอกคือหั่นไม่เป็น
ไฟไดนิ่งไง
มึงไปต้มเองป่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาแวะกินส้มตำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสรุปั
คร บ
สรุปมึงสั่งอะไรเพราะว่าที่เขาสั่งตำไทยไข่เค็มจะถามมันจะได้บวกสองไง
สั่งอาหารต้องต้องดุดันขนาดนั้นเลยเหรอ
จะสั่งคอหมูย่างมีใครจะเอาเปล่า
เติร์กทำไมใส่แมสเหมือนลุงตู่เลยอะ
อืม โอเคแค่นั้นแหละ เมื่อกี้โต๊ะคอยนั่นแหละสั่งแล้วกูก็เลยบอกว่าความหมายกูคือตอนนี้หมายถึงกูจะแย่งกินแค่นั้นแหละ นี่นี่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ นั่งอยู่ตรงกลางกูปวดหัวมากเลย
ไก่ย่าง
กูกินข้าว
ถูกเผา
ถูกเผา
ไก่ย่าง
ถูกเผา
มันจะถูกไหมเสียบ
มันจะถูกไหมเสียบ
อ่ะ เออต้องเออดิมันจะถูกไหมเสียบเออเสียบตูด
ซ้าย
เสียบตูดจะอาหรือจะเออก่อนส้มตำปลาร้า
กินก่อนกินก่อน
นี้มอขู่ของของอีพี มอขู่ย่าง
ส้มตำปลาไม่ว่ายน้ำ
ทำไมวะ
มันล้า
โอเคทุกคน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย อีควา ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้บอกว่าชื่อร้านเขาสวนกวางไก่ย่าง ว่าแล้วว่าต้องลืมอะไรใน vlog ครั้งแรกของตัวเองก็คือลืมพูดปิดคลิป ถ้างั้นขอมาปิดคลิปในสภาพที่กลับมาถึงบ้านแล้วดีกว่านะคะยังไงนะคะแท็บก็ขอฝาก vlog แรกของแท็บด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจให้นะคะฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุก channel ของแท็บเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Tapttapp ไอ จี Tapttapp TikTok Tapttapp TikTok Tapttapp และ Facebook Page ชีเออค่ะ บาย